สวัสดีครับ ผม don schellenberg ครับ วันนี้เป็นวันที่สองเดือนพฤษภา ปี สองพันสิบห้า ราคาปิดของลอนดอนวันศุกร์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เก้าสิบห้า เซนต์ ของ Chicago Mercantile Exchange นะครับ ราคาล่าสุดวันศุกร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ สี่สิบ เซนต์ ให้เราเลื่อนไปทันทีนะครับที่กราฟทอง แล้วก็ดูการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ซึ่ง อยู่ในกรอบนะครับการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นใน ห้า วันล่าสุดที่มีการเทรดนะครับ Trading Range ของอาทิตย์ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ก็ ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเปรียบเทียบกับ อาจจะหลายอาทิตย์ที่ผ่านไปนะครับ สี่สิบหกเหรียญห้าสิบ ราคาสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ แล้วก็ เก้าสิบ เซนต์ราคาต่ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วก็ สี่สิบ เซนต์ ราคาต่างกับ ราคาปิดของอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็อยู่ใน ทางลบอยู่ สองเหรียญห้าสิบ เองนะครับนะละ ที่น่าสนใจของเรานะครับ ก็มีหลายอย่างทีเดียวนะครับ เราเห็นว่าสโตลงมาไม่แปลกนะครับ เพราะว่ามันต้องตามราคา เช่นเดียวกับ เอ็ม เอ ซี ดี แต่มันช้ากว่านะฮะ แต่มันก็อยู่ในเขตประมาณศูนย์ นะฮะ แล้วก็เรื่อง volume นะครับ มันค่อนข้างปกตินอกจาก วันจันทร์นะครับ ซึ่งราคาพุ่งขึ้นไป เพราะงั้น volume สูงในการขึ้น อีกวันหนึ่งที่มันสูงสุด เปรียบเทียบกับวันจันทร์นะครับ ก็คือวันพฤหัสที่ราคาลง ในซีในที่สุดก็ลงมาที่แนวรับของเราตรงนี้นะครับ เอาละครับ เลื่อนไปที่บทวิเคราะห์ของเรา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ส่งเรื่องให้กับท่าน แล้วก็เรื่องในนั้นก็มีตอนสองตอนนี้นะครับ ที่ผมอยากจะทวนนิดหน่อยนะครับ ผมเรียนให้ท่านได้ทราบนะครับ ว่าไม่ข้องใจเลยนะครับว่าเขต เอส หนึ่ง นะครับ ซึ่งอยู่ในประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นเขตที่เป็นแนวรับแท้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นได้พูดไว้ล่วงหน้านะครับว่า เราคาดว่าจะมีปฏิกิริยาในทางขึ้น แน่นอน แล้วมันก็เริ่มแล้วนิดหน่อย แล้วก็นิดหน่อยจริงๆนะครับ แต่มันคล้ายๆมันทำทำแนวไว้นิดนึงนะครับ เอาละ คำถามใหญ่ที่เราถามกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือว่า ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มันก็จะคงที่ไหมเอาละ เราเลื่อนไปดูแล้วว่าเราได้พิจารณายังไงการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ใน ห้า วันการเทรดที่เพิ่งผ่านไป เราได้ เห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าราคาลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วมาถึงเขตที่เป็นแนวรับที่เราได้เสนอไว้ ยุติลงตรงนั้นพอดีเปียบนะครับ แล้วจากนั้นเราคาดว่าจะมีราลี่น้อย หน่อยๆนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆ อันที่จริง ก็อาจจะทำให้หลายคนตกใจ เพราะมันมัน มันมันวิเศษมากนะครับ ขึ้นอย่างแรงนะครับ ในที่สุดนะฮะ มันก็ขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบ เหรียญภายใน สอง วันเท่านั้นนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วในบทวิเคราะห์ที่ส่งให้กับท่านนะครับ เราได้เสนอว่ามันคงเป็นไปได้ที่ราคาทองจะขึ้นไปทดสอบราคา ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ในที่สุดกำลังไม่พอ อำนาจไม่พอที่จะเข็นไปให้ถึงขั้นนั้นนะครับ ในที่สุดมันก็เริ่มชะลอลงไปแล้วก็กลับทิศทาง เมื่อมาถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า นะ ซึ่งท่านได้คงเห็นอยู่ในกราฟให้เราย้อนกลับไปดูนิดนึง นี่นะครับ มันขึ้นไปประมาณ หนึ่งพัน สองร้อยสิบห้า ไปไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วในวัน รู้สึกว่าวันพุธเนี่ย มันมีที่เราเรียกว่า inside day หรือถ้าจะพูดในภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นฮารามินะฮะ โอเคนะครับ กลับไปดูต่อไปนะครับ ก็คือ ในการเคลื่อนไหว อาทิตย์นี้นะครับ มีโอกาสที่จะเทรด intraday หมายความว่าภายใน วันต่อวันนะครับ แม้ว่าราคากำลังขึ้นและลง มีโอกาสดีงามมากๆเลยนะครับ ที่จริงถ้าเราดูภาพกว้าง ย้อนกลับไปรู้สึกว่ามากกว่าหนึ่งเดือนนะครับ การเคลื่อนไหวทั้งหมดนะฮะมันอยู่ใน trading range ที่เราจะเรียกว่า correction นะฮะ ไม่ใช่แนวโน้มถ้าเราดู daily นะครับ แต่ในเวลาเดียวกันนะครับ ก็ยังมีการเคลื่อนไหวของราคาซึ่งเราเทรดได้ ทั้งในเวลาขึ้นและเวลาลง แต่ทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในเขตที่เป็น correction เวลานี้ยังไม่มีแนวโน้ม ที่เป็นแนวโน้มใหญ่ ยังไม่ปรากฏยังไม่ขึ้นมา วงเล็บ แต่จะมีแน่ เมื่อไรก็ยังบอกไม่ได้นะครับยังบอกไม่ได้ เอาละครับเลื่อนไปอีกนิดนึง นะ แล้วดู outlook ของเรา แนวรับของเราลำดับแรก เอส หนึ่ง ในกราฟนะครับอยู่ในราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันก็สามารถที่จะรับราคาได้อย่างจริงๆเลยนะครับ ราคาทะลุไปนิดหนึ่งนะครับชั่วพริบตาเดียว แต่ในที่สุดราคาปิดข้างบนของราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าแนวรับระดับนี้ ยังคงมี อำนาจอยู่ที่จะเป็นแนวรับที่เรายังยังเขียน ไว้ว่าเป็น เอส หนึ่ง ของเรา เมื่อเราคำนวณทุกอย่างที่เรา จะทำได้เกี่ยวกับ ตลาดนะครับ เราสรุปกันว่า ในที่สุดภายในไม่กี่วันข้างหน้าอาจจะเริ่มวันจันทร์ทันทีก็ได้นะครับ ตลาดจะพยายาม ราลี่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันจะขึ้นไปได้แค่ไหน แต่ถ้าหากว่ามันแรลลี่จริงๆนะครับ เป้าก็คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า พวกนี้อยู่ในเรดาร์ของผมนะครับที่จะดูความที่น่าจะเป็นไปได้นะฮะในในฐานะเป็นเป้า ทุกครั้งนะครับที่ผมพยายามเสนอข้อมูลที่ดีสำหรับท่าน พยายามเสนอเป้าต่างๆที่มันน่าจะเป็นไปได้และมีโอกาสดี แต่ในเวลาเดียวกันเราไม่อยากจะละเลยว่ามีความอาจเป็นไปได้ที่ สำคัญน้อยกว่าแต่ยังเป็นไปได้ นั่นคือว่า ตลาดเป็นไปได้นะครับที่จะลงไปอีกนิดนึงก่อนที่จะมีราลี่ ถ้ามันเกินกว่านิดนึง นิดหนึ่งในนี้หมายความว่าถ้ามันเกินกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับที่แข็งแรงเหมือนกัน ถ้ามันทะลุอันนั้นไปได้ก็คอยดูเป้าต่อไปก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้นะครับ เป็นขอเสนออันที่สอง ลำดับแรกนั้นคือมันน่าจะ rally ทุกครั้งที่ผมจะเสนออะไรนะครับก็พยายามเสนอว่า พยายามแนะนำให้กับนักเทรดและก็นักลงทุนทั้งหลายว่า คอยนะครับอย่ารีบเร่งเกินไปที่จะเข้าตลาดคอยให้มีสัญญาณที่ตัวท่านเองเข้าใจและรู้จักก่อนที่จะเข้ากันการเทรดนะครับ แล้วในเวลาเดียวกันให้ป้องกันบัญชีก็คือเงินของท่านนะครับ โดยใช้ stop loss หรือ cut loss อย่างอย่างบางคนเรียกนะครับ เผื่อว่าตลาดไม่ได้ไปในทางที่เรา คาดไว้นะครับ นะ ต่อไป ก็จะเป็นเรื่องของ technical ก่อนอื่นนะครับอยากจะบอกท่านว่า อันนี้นะฮะเป็นบทวิเคราะห์เบสิกนะครับ หวังว่าจะช่วยท่านด้วยนะครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ท่าน subscribe ได้และหลายคนกำลังแสดงความสนใจทั้งนักเทรดส่วนตัวและก็พวกโบรกนะฮะ ในในเอเชียเฉพาะนะฮะกำลังแสดงความสนใจมากๆนะ ที่จะเป็นสมาชิกและที่จะรับ Premium Gold Commentary ที่ผมทำขึ้นมาทุกอาทิตย์นะครับ แต่อันนั้น ต้องลงทะเบียนต้องเสียคล้ายๆค่าธรรมเนียมนิดนึงนะครับค่าฟรีนะฮะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆสำหรับท่านที่สนใจทอง และถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่สนใจทองเท่าไหร่ แต่ว่าจะรับความรู้นะฮะ พวกทริคพวก strategy นะครับที่ท่านสามารถที่จะประยุกต์ใช้ ในตลาดที่ท่านสนใจด้วยนะครับ เอาละครับขอฝากแค่นี้ไว้ให้กับท่านนะครับขอให้โชคดีในการเทรดในสัปดาห์ต่อไปสวัสดีครับ